ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่คือชีวิตประจำวันของเราทุกคน เริ่มจากใจพัฒนาใจแล้วใจจะพาชีวิตไปในทางที่ดีงาม ชีวิตคนเราเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดแน่นอน ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้ว่า วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร พระพุทธเจ้าทรงมองเห็นความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้ง จึงทรงแสดงธรรมสอนทางแห่งการดับทุกข์ และชี้แนะแนวทางที่พ้นจากความหลง ธรรมะของพระองค์ไม่ใช่เพียงคำสอนที่แยกออกจากชีวิต แต่คือหนทางที่รวมอยู่ในทุกลมหายใจของมนุษย์ ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจนำ มีใจเป็นประธาน หากใจบริสุทธิ์การกระทำก็ย่อมบริสุทธิ์ตาม หากใจเศร้าหมองทุกสิ่งที่เราทำก็ย่อมมัวหมองตามไปด้วย การฝึกใจให้มีสติจึงเป็นรากฐานของการมีชีวิตที่ดี เราต้องเริ่มที่ตนเองฝึกให้ใจนิ่งใจสงบ ไม่หวั่นไหวกับเสียงรอบข้าง ไม่หลงไปกับสิ่งที่ยั่วยวน และไม่ยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง สติอาวุธของคนมีปัญญา พระองค์ตรัสว่า สติเป็นธรรมอันเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย คนที่มีสติจะรู้เท่าทันอารมณ์ รู้เท่าทันความคิด ไม่ปล่อยให้ความโกรธนำหน้า ไม่ให้ความหลงควบคุมใจ เมื่อมีสติใจจะไม่รีบร้อน ไม่สะท้าน ไม่หลงลืมตน สติจึงเปรียบได้กับดวงประทีปที่ส่องทางในยามที่ใจมืดมัว กรรมกระจกสะท้อนชีวิต พระองค์สอนว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ไม่มีใครกำหนดชีวิตเราได้เท่าการกระทำของเราเอง คิดดีพูดดีทำดี ย่อมได้รับผลดี คิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว ย่อมเผชิญผลแห่งความชั่ว แม้คนจะไม่เห็นแม้โลกจะไม่รู้ แต่กรรมไม่เคยลืมใคร มันเดินทางตามหาเราเสมอ ดั่งเงาที่ติดตามตัวไม่อาจหลีกหนี อริยมรรคทางสายกลางที่พาชีวิตพ้นทุกข์ พระองค์ทรงสรุปหนทางแห่งการพ้นทุกข์ไว้ในอริยมรรคมีองค์8 คือ 1. ความเห็นชอบ 2. ความดำริชอบ 3. การพูดชอบ 4. การกระทำชอบ 5. การเลี้ยงชีพชอบ 6. ความเพียรชอบ 7. ความระลึกชอบ 8. ความตั้งใจมั่นชอบ หากเราดำเนินชีวิตตามทางสายนี้ ย่อมพ้นจากความหลงพ้นจากความทุกข์ และพบความสุขอันสงบที่แท้จริง ปล่อยวางไม่ใช่ไม่ใส่ใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความยึดมั่นถือมั่นเป็นรากแห่งความทุกข์ เราทุกข์เพราะยึด เราทุกข์เพราะไม่อยากเสีย แต่ในความเป็นจริง ไม่มีอะไรที่อยู่กับเราได้ตลอดไป ปล่อยวางจึงไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการวางใจอย่างมีปัญญา รู้จักวางในเวลาที่ควรวาง รู้จักถือในเวลาที่ควรถือ เมตตาไม่ใช่เพื่อตอบแทนใคร แต่เพื่อใจของเราเอง พระพุทธเจ้าสอนให้มีเมตตา ไม่ใช่เพราะคนอื่นสมควรได้รับ แต่เพราะใจเราสมควรได้รับความสงบ เมื่อเราปล่อยวางความโกรธ ให้อภัยแม้ในใจไม่ตอบโต้ ไม่ผูกพยาบาท เราจะพบว่า ใจเรานั้นเบาขึ้นอย่างประหลาด การให้อภัยไม่ใช่ให้เขา แต่ให้ตัวเราได้มีอิสระจากอดีต ชีวิตที่มีธรรมะไม่จำเป็นต้องออกบวช ไม่จำเป็นต้องถือศีลเข้าวัดทุกวัน แต่เริ่มได้จากสิ่งเล็กๆ เช่น ตื่นเช้ามาด้วยใจสงบ พูดดีต่อคนรอบข้าง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ยึดติดกับสิ่งที่แปรเปลี่ยน พระพุทธเจ้าสอนไว้ครบแล้ว เพียงแค่เรานำมาปฏิบัติ ชีวิตก็เปลี่ยนได้ทันที ธรรมะไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บนหิ้ง แต่คือแนวทางการใช้ชีวิต ที่ทำให้ใจเราสงบและมีความสุขอย่างแท้จริง